สวัสดีค่ะมาพบกับไมค์ค่ะเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดสอง นะคะคลิปนี้ก็คลิปที่หนึ่งร้อยสี่นะจะกลับมาต่อกับแบบนี้เลยนะ เมื่อตอนที่เขานั้นที่ผมจ่ายนะ
ไม่เชน ไม่เชน
ไปที่ว่ายน้ำนะ
ไม่เชนตอนนั้นเจ๊บอกไม่ใช่หรอ
เออก็ตีบทไหนฉันแปล
ไม่เชนนี่ตอนนี้นอนตรงกลางแม่น้ำเลย
เออไม่จะรีบพูดคำนี้เมื่อเมื่อไม่กี่ที่แล้ว
นอนตอนกลางคืน
นี่มีสัตว์เด็กด้วย เด็กเด็กเด็ก มีสัตว์เด็ก
คิ ปเปอร์
ก็ไม่ใช่ว่าให้ปรับเป็นปลอดภัยไง
พี่คิปเปอร์อยู่ตรงเท้าได้ด้วยเหรอ
จริงเหรอ ยังไม่รู้อีกเหรอ
รู้เลยนะ
อุตส่าห์พูดตั้งหลายครั้งในเรื่อง creeper เนี่ย เดี๋ยวผมกินน้ำยาหนึ่งดีกว่า
ตอนนี้ว่า
ผมคิดว่าน้ำยานี้ผมก็พอ น้ำยานี้ผมก็พอชอบนะ
เนี่ย
เนี่ยแอปเปิลมันจะให้ทั้งทั้งหมดนี้เลยนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ไม่เชน ไม่เชนเกาะแมงมากเลยอ่ะ เกาะเลยที่เน้นแมงอ่ะ
คืออะไรไม่งง
แม่ว่ามัน
ครับน้ำยาอะไรที่ทำให้เรา
มันเด็กกว่านี้ มันเด็กเหรอ
น้ำยาอะไรที่เคยกระโดดไม่เลือกสูงนะ ไม่ต้องหาหน่อย น้ำยาอะไรที่ทำให้กระโดดสูง
ขึ้นช่วง
อ่อนแอทำไมไม่ได้น้ำยาที่ไม่ค่อยดีเลยส่วนใหญ่ ไม่มีหรอ เอ๊ะ สรุปไม่มี โอเคไม่มีก็ไม่มี นี่สักผู้ใหญ่จมน้ำตายได้ ถ้าเกิดตัวเองโง่ก็จมน้ำตายได้
เกาะคำ จะได้ใส่ชุดเกาะ
เอ๊ะแต่หนูนี้ไม่ใช่เจ้าเขียนผิด
ย่า
เฮ้ยมีที่ให้กระโดดน้ำเลยหนูใช่กระโดดหน่อย
เต้รู้เต้รู้ตั้ง เต้รู้ตั้งนานแล้ว
แบบนี้ก็ทำสวยนะ คน
เราพี่เชนเปลี่ยนพิกเจอร์แพ็ค
แบบนี้มันก็แค่ให้มาเล่นดูๆนะฮะบอกว่าบอกว่าดูความสวยของเขานะที่เขาทำได้
เฮ้ยตัวนี้เห็นตัวนี้เพิ่งเห็นบอกตัวนี้เห็นบอกเด็กนานแล้ว จริงๆนะได้หาเห็นบอก
โอ้ยนี่อะไรเนี่ย นี่ อ้าวกดไม่ได้หรอโอ้มันไม่ใช่กดให้ได้ผมลืมไปเลย นี่ บังคับเรือเหรอ จะบ้าเหรอบังคับเรือแบบนี้
พี่เชนพี่เชนดูไหน
ตรงไหนเป็นหัวเรือผมยังงงเลย
ไม่รู้ตัวเนี่ยมา
นี่ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ไหน ไม่ใช่รู้แค่ว่าไม่ใช่อยู่บนเรือ เออเออ ไม่ใช่กำลังจะ ออกไปจากที่นี่
เดี๋ยวนี้เจ๊เริ่มงง
เฮ้ยทำไมไม่ใช่เขียน
เจ๊งงแล้วเนี่ยเจ๊งงแล้ว
โนเจ๊โอ๊ย
เจ๊งงแล้ว
ไอ้
เริ่มงงแล้ว
ทำไมงงชีวิตโอ้โห เอ้ยมันไม่ใช่เขียนผิดจังเลยโอ้โหเขียนผิดกินแล้วโอ้โห
โอ้
โอ้ยเกมหมดสองโอ้โหแบบไปจนภัยโอ้อะไรของเราเนี่ย โอเคได้สักที
พี่เชนนี่ตอนนี้เจ๊กำลังทำนายเรืออยู่
โอ้ เยอะอย่าไปดูเลย
พี่เชนตอนนี้เจ๊กำลังทำนายเรือ เพราะว่าเจ๊ทุบ <laughs> ทุบ
ไม่ใช่เริ่มชักคิดว่ามันน่าจะ
เจ๊เห็นเกาะ ไม่เห็นเกาะไหมตรงที่มันเป็น
เหมือนว่าเรากระโดดเร็วเลย
เจ๊เห็นเกาะตรงหนึ่ง
นี่ใช่ไหมครับท่านที่ขับเรือไม่ใช่อีก
พี่เชนตอนที่พี่เชนเกิดอ่ะ
สุดมันโอ้ยไม่ใช่
พี่เชนตอนที่พี่เชนเกิดอ่ะ
นี่สุดบังคับเรือ
พี่เชนพี่เชนแต่ว่าตรงที่พี่เชนเกิดอ่ะด้านหนึ่งอ่ะมันที่มันที่มันมีที่เขียนด้วยอ่ะที่มันเขียนเอาไว้อ่ะ
ว้าว อ่า อ่าทำไม
แล้วก็เจ๊ก็เห็นอีกตรงนึงมันมีเกาะ
หรอ พูดจริง
อันนั้นคือเกาะที่เจอรี่บอกพี่เชน
จะบ้าเหรอจะไม่ใช่ไม่โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เอ๊ะเกาะนี้มีอะไร
โอ้โหนี่มันคนไม่ใช่เกาะแล้วมั้งมันใหญ่มันใหญ่นะไม่ใช่มันใหญ่นะนี่มันไม่ใช่เกาะ
เออมันไม่ใช่เกาะแล้ว มันคือแผ่นดินพื้นที่ ใช่ เอ๊ะแล้วเรือเราหายไปไหน ปิ้วโดนฆ่าตัวตายยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ใช่มันอยู่ไกล มันอยู่ไกล
หลัง มิเชนเคยลงทางจาก จากเรือแสนสวย ของมิเชนไป ไอ
แต่ว่ามีตรงนึงแต่มีตรงนี้
้ ทำไมเวลาเปลี่ยนทีหนึ่งลำบากจังเกือบไม่เห็นตาแล้ว
ไม่ใช่แต่ แม่
ไม่ใช่หลงทางจากเรือ
มาเกิดที่ไหนหรอ
ไม่ใช่มาเกิดที่เกาะแทน
ไม่ใช่เนี่ย
โชคร้าย
แต่มีวิธีการช่วย
ฉันโชคร้าย
นั่นแหละเดินทางนั้น
ทางนี้ทางนี้เหรอ
เออเราต้องไปทางที่ตัวเองมา ให้จำได้
เราไม่ใช่มาทางนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ติดกับแล้วผมผมน่าจะตายในที่นี้มั้งเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาเข็มที่
แต่ว่าพี่เชลก็จะมาเกิดที่นี่นะ
โอ้ยตายเหรอ ทำไมช่างรุนแรงขนาดนี้ หรือว่าผมทำแบบนี้เป็นเป็นแบบเล่นกับเพื่อนเลยดีกว่าไหมอ่ะฮะ เข็มทิศอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฮะ
เข็มทิศ อยู่ตรงไหนเอาแผนที่ก็ได้อะแผนที่มา เนี่ยมันมีเกาะแบบนี้นะผมเอามาเล่นกับเพื่อนด้วยดีกว่าเย่กับกับเจลลี่นี่
แล้วก็พี่เจดาด้วย แล้วก็พี่
ถ้าเกิดไปสำหรับพี่เชนพี่เชนเรียกว่าน้อง
สีน้ำ
เอ้ยเจอเดียวเจอเดียวเจอเดียวนี่เจอเลยแทนอีกแล้ว
เราไม่เห็นเจอเป็นนามิดไหมมันอยู่ที่ทะเลทราย
ไม่ใช่ไม่ นี่ อาจจะมี
พี่ชายจะขออนุญาตเปิดเสียงนะ
อ่าเปิดเลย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  เอ๊ะเกตแล้วหรือไม่เกาะอยู่ทางไหนนะ เอะ
เออ๊ โอ้
แต่แต่แต่เนี่ย
ไม่ได้ไหมไม่ได้เสียงเก็บเลย
อ่าผมไม่ได้เดี๋ยว มาทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวผมต้องมาร์กจุดเอาไว้ด้วยแต่ผมเผลอไปทุบเรือบางส่วนเดี๋ยวผมต้องเอาไปต่อเติมเพิ่ม
ตอนเจนนี่แต่ว่าเจ
แต่เรือเขาทำสวยจริงๆนะ
ไม่ใช่แต่ว่าเจนนี่อ่ะ เผลอทุบเสื้อส่วนของเรือแต่ว่าเจไม่ทำคืนให้ เพราะมันเป็นเรือ
ไม่ได้ทำผืนไทยเพราะไม่แบบนี้ไม่ใช่เอามาเล่นได้ มีประโยชน์เนาะโจดี้
เจอหีเหรอ
โจจี้เจอขี้
ไม่อยากจะจับ จับคู่กับไม่ใช่ว่าเจอปกกี้
แหละ
น้องไม่ใช่เปลี่ยนพีเจอร์แพ็กเปล่า
แหละ ไม่
ทำไม
ทำไมอ่ะ ทำไมเอาหอมกัน
สวยนะ
ไม่จะ
สวยนะ กระตุกสวยมากเลยนะพี่เชน
ไม่เชียไม่เชื่อ เพราะไม่เชน ไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วไม่ใช่แต่เชื่อจะดีได้ยังไงได้ยังไง
ทำไม
ไม่เชนเชื่อคนไม่ได้ได้ง่ายไม่ได้หรอกนะ ไม่เชนต้องทดลอง
แต่ว่าพี่
นะ แสดงว่าพี่เชนทำอะไรอยู่พี่เชน
แต่ว่าพี่เชนชื่อแต่พี่สีน้ำ
ไม่ใจสิ เอ๊ะ อืมปิดให้หมดเลย อย่าให้เหลือซาก
แล้วก็เราเอาแก่
ของผมไม่ใช่ใกล้มืดแล้ว
ตัว
ทำไมรูปร่างของผมเป็นอย่างนี้ เอ้ยอยากให้มีรูปของ ฝั่งนี้ นี่ที่เป่าโห สรุปมีกี่ด้านที่ผมทุบไปเนี่ย ส้มส้มส้ม
ใกล้กลางคืนแล้ว
ดูดี ส้ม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 ว้าย เดินตกเรือ โอเคผมซ่อมเสร็จแล้ว โอเคตรงไหนที่เป็นดาวที่เรามาร์คที่จุดมาร์คได้ ไหน ตรงทางนี้
นี่เชเตจะเตรียมอาหาร ของสำหรับตอนอันคืน
มันไม่ไข่เพื่อนนะว่าต้องไปข้างหน้า